สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายมัย Official นะคะ พี่น้องตอนนี้เราออกมาจากวัดเสาธง จะกลับอีสานแล้วมื้อนี้
อีก สามร้อย เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
วันนี้เป็นวันเดินทางก็จะไปพักแรมอยู่หม่องที่เราจะเล่นอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่น้อง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
อบตหนองแวง ตอนนี้รถติดหลายเลยพี่น้องรถที่จะเข้ากรุงเทพติด แต่ว่าของเราไปได้ เดิน
ขับต่อไปบนถนนบรมราชชนนีอีก สาม กิโลเมตร อีก สาม กิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี
ตอนนี้สิริบอกอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> วันนี้เราจะกลับอีสานแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้งานเราเลิกตีสามค่ะพี่น้อง เลิกตีสามก็จะได้ออกมาประมาณเกือบตีห้านู่นนี่นั่นก็ประมาณเกือบตีห้าออกมาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ถึงไสพี่ใหญ่คนนครปฐมเหรอ
ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่บรมชนนี
ถนนพระบรมชนนีค่ะพี่น้อง
แล้วก็สิไปเส้นทางวงแหวนหมายเลขเก้า วงแหวนภาคตะวันตกเพื่อสิไปบางบัวทอง
อ๋อ บางบัวทองเราก็ออก วังน้อย
บางบัวทอง
สระบุรีพี่น้อง
ออกไปสระบุรีแหล้วบางปะอินนี่
สระสระบุรีกลับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกลับอีสานอีสานนี่เป็นตาหนาว อันนี้ก็หนาว หนาวมาได้มื้อสองมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ลมก็บ่ถึงขั้นว่าหนาวแรงแต่ก็ลมอยู่พี่น้อง มีลมและมีความเย็น เดินทางทุกวัน ให้พี่น้องได้รับชมว่าชีวิตการเดินทางกลางคืนกับกลางวันเป็นจั่งใดพี่น้อง ถ้าเรามาเล่นอีสานเรา เราก็ได้เดินทางกลางวัน เพราะว่าก่อนสิออกจากหน้างานได้ก็ประมาณโมงถึงสองโมง แล้วก็ตรงดิ่งไปหน้างานเลย ก็พักผ่อน เราก็มีเวลาได้พักผ่อน มันจะต่างกัน แต่ว่าถ้ามาเล่นกรุงเทพนี่ก็ประมาณตีหนึ่ง หกทุ่ม จะอยู่อยู่แถวแถวนี้ ระยะการเลิก เลิกการแสดง ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ใกล้สิแจ้งแล้ว ใกล้สิแจ้งแล้ว
อีก ห้าร้อย เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี
สิแจ้งแล้ว กำลังเห็นฟ้า ใสๆขึ้นมาแล้วพี่น้อง แจ้งคาตาคือว่านี่ล่ะ สว่างคาตา
ใช้ทางออกเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี
ซิริก็บอกทาง <laughs> ฮะ
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีอีก แปดร้อย เมตร
แปดร้อยเมตร
เมื่อนั้นบักตัวเห็นบ่พาเฮามานี่บักตัวเห็นพาเฮาไปตรง
พาไปใส่
ตรงพู้นแหล้ว
ต้องคลินิกคลินิกเลยบ่
ตรงแล้วมันบ่พาออกไอ้วงแหวนเนาะก็จะไปกลับรถมาเด็ดครับ
เออ จะไปบางบัวทองเลยเนาะบาทนี่พ่อใหญ่
แม่
บางบัว
อีก สี่ร้อย เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปอำเภอบางบัวทอง
เดี๋ยว
ผมมีภาพตรงออกไปพุ่น เดี๋ยวที่แล้ว
อืม มันหลงบ่
เดี๋ยวแล้ว
ที่จังเขาเห็น
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปอำเภอบางบัวทอง
เป็นไงมันไปตรงมันบอก
มันบางใหญ่เนี่ยนะ
เออ
อีก สี่ร้อย เมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อตัดเข้าสู่ถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง
สิ่งที่เฮาไปบางแคล่ะสิ่งที่เฮาไปตอนไปเรื่องที่เขาไปงานเมื่อวานนี่ล่ะ คือมันให้เฮาออกเส้นนั้น แต่มื้อนี้มันให้เฮากลับออกมาเส้นนี้ นี่คือทางทั้งหน้านี่คือทางหมายเลขเก้าแล้วนี่เขาเขาวงแหวนหมายเลขเก้าแล้ว
ใช้ช่องทางขวาเพื่อตัดเข้าสู่ถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนกาญจนาภิเษก ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนกาญจนาภิเษกแล้วตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษกพี่น้อง
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีก สิบหก กิโลเมตร
ไปไปดิ
เข้าเส้นทางแล้วบ่ ตอนนี้เข้าเส้นทางแล้วพี่น้อง
คือ
หวัดดีปาโก
คือเส้นนี้ล่ะที่เฮา ออกมาเมื่อกี้ทั้งหลังเมื่อกี้น่ะคือเส้นน่ะ ตรวจควันดำ
อืม
ตรวจควันดำมาจากไอ้ นครปฐมเส้น
เขาจะมาตรวจควันดำบ่
เอ้าเออเอามาจากพุทธพลสาย สี่ห้าก็มาเลี้ยวขวาเข้ามาเส้นนครปฐม
ตอนนี้เราจะไปบางใหญ่บางปะอินนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ติดแล้วออกบางปะอินนี่เลี้ยวซ้ายไปสระบุรีนี่
อ้าวเฮ็ดทางเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง
บางบ่อ
หลังจากมาออนทัวร์อยู่นี่ประมาณสิบห้ามื้อสิบห้ามื้อเต็มๆพี่น้องจากวันที่หนึ่ง เราจะเปิดศักราชที่จังหวัดสระแก้วมื้อแรกของวันที่หนึ่งที่เรามาแสดง ปิดท้ายอยู่ที่วัด
ติด ต้อง
ท่าเสา จังหวัดสมุทรสาครนะพี่น้อง
แต่เห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะติดไง ฝั่งเราไม่ติดเพราะว่าฝั่งเราเป็นขาออก
เฮาเป็นขาออกสิเมื่อบ้านเฮา
เนี่ย
โอเคแล้วบ่ติด
พวกนั้นรถสีเขากทมสีเขาปิ่นเกล้าสีเขา
เออ
ในกรุงเทพสนามหลวงสีเขาไปทั้ง เมือง หลวงน่ะนะเอาง่ายๆแม่น
ติด ติดก็บ่ถึงขั้นว่าแน่นพี่น้องก็ติด
ติด
ขยับได้ ขยับได้ไม่ถึงกับน่าเกลียดจังซี้นะพี่น้อง
ของเรามันเป็นเลน
พอไปพอมาได้
ขากลับ สวนกลับเอาสิหนีจากเมืองหลวง
ของเราจะโล่ง
เอาสิหนีจากเมืองหลวงเขาสิเข้าไปเมืองหลวง
สิ่งเราสิไปนี่โล่งแล้วเพราะว่าเราเป็นเป็นมุมกลับกับเขา
เข้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
เขาสิเข้ามาทำงานเขาสิไปธุระธุรังอยู่กรุงเทพ เราสิกลับ มันก็เลยเป็นมุมกลับกันพี่น้อง ของเราก็
แต่ว่าคันแจ้งอีกจักหน่อยทางนี้ก็ติดคือกัน
นี่คือกันว่าซั่น <laughs> เอาฟ้าวฟ้าวออกไป เดี๋ยวแจ้งมามันสิติดพี่น้อง
ยิ่งที่เป็นกลางวันแล้วก็ติดคือกันครับเส้นนี้
อืม อ่าคลิปนี้
ฝั่งติดทั้งสองฝั่งนั่นล่ะ
คลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีหยังเพิ่มเติมจะรายงานให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ